สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่เบญกินหยังกะแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมากินตำซั่วข้าวปุ้นใส่เล็บมือนางแซ่บอย่างนี้เลยค่ะ มื้อนี้จะมีผักแกล้มก็มี ชะอม สะตอค่ะ แล้วก็ หอม แครอท ผักหอมเปรย์มีแต่ของหอมๆหมดนี้เลยพี่น้องแซ่บอย่างนี้เลย มาก่อนลงไม้ลงมือก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี เก่าใหม่ที่เขามารับชมคลิปนี้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นแรงใจให้แม่เบญได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งด้วยจ้า มาลงไม้ลงมือเลยพี่น้อง มาเบิ่ง น้ำนัวๆเช่นเคยจ้าสวยๆอื้อหือ แซ่บๆเลยพี่น้อง เล็บมือนาง เล็บใหญ่ๆเลยจ้ะขอใส่มือด้วยค่ะ นึกแซ่บพี่น้อง เล็บมือนางคำแรกแหกหมานจ้าแห้งๆจ้าปังๆทุกคลิปทุกยอดเลยจ้ะ อืม แซ่บอย่างนี้เลยค่ะ อืม สตอ อืม แซ่บนัวจะบอกไผเลยพี่น้อง ตอกรอบกรอบ อืม ชะอมไปด้วย อืมสดน้ำเลย พี่น้องอืม เส้น อือหือ หน่อยข้างอีกแล้ว <laughs> สไตล์สไตล์ หอมใส่ อือหือ ปลาร้าแซ่บนัวเหมือนเดิม เดี๋ยวไม่นั่งยังไงพี่น้อง อืม กรอบๆเลย อืม ชะอมก็มันจะยอดใหญ่ๆเลยค่ะ อืม แซ่บอย่างนี้เลย แครอท นั่งแกสตอ <laughs> สายแซ่บมาทางนี้นะคะ สายแซ่บสายตำมานี่ค่ะ มะเขือเทศ อือหือ สตอให้ เด็ดมาก อือหือ อือหือ ตัวมีจน ไม่กรอบกรอบน้ำมันไม่เพียง แซ่บ แซ่บเหมือนกันพี่น้อง อือหืออือหืออือหือ เล็บมือนางตาม แซ่บหลาย อือหือเฮ้ยยอดกดที่ค่ะ หอม อืม สุดยอดพี่น้อง ไปตำกินเริ่มแรงใครอยาก กินอ่างเลย <laughs> อือหือ เล็บมือนางจ้า กดให้จำ แซ่บหลายพี่น้อง อืม กินข้าวปุ้นแล้วบ้างมันดีเจตา ก็เทก็แซ่บหวานหวานเปรี้ยวๆ เปรี้ยว มึง บ่ค่อยเบาไหนมึงเมื่อย แซ่บแซ่บ ซดน้ำ อื้อหือ สุดยอด ร้อนอากาศ อืม ว้ายไม่แห้งสดน้ำ ส่วง <laughs> หอม อืม เล็บมือนางกรอบกรอบ แซ่บพี่น้อง เสียงจับเสียงจับก็ขอโทษเด้อมันมันมันม่วนมันแซ่บ อิ่มอ่ะ อืม เฮ้ยส่วงพี่น้องอืมอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดเขามารับชมติดตามเบิ่งคลิปนี้ถ้ามักก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นแรงใจให้แม่เบญได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งเด้อจ้าแม่เบญกินหยังกะแซ่บก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณจ้า